ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยฮะหลายคนแบบขอกันเข้ามาเยอะมากนะว่าอยากดูว่า DONNARUMMA ตัวแลกเปลี่ยนเนี่ยกับตัวซื้อเนี่ยตัวไหนมันน่าสนใจกว่ากันซึ่งตัวซื้อใครก็ซื้อมาลองได้แต่ตัวแลกเปลี่ยนมันค่อนข้างที่จะใช้อ่าอะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็แต้มถึงหกร้อยแต้มทุกคนนะฮะและผมก็จัดมาให้เรียบร้อยที่จะให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนตัดสินใจที่จะไปแลกเปลี่ยนขนาดนั้นนะครับตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามันหาซื้อไม่ได้เพราะมันไม่ได้อยู่ในตลาดในการซื้อขายนั่นเองนะครับและนี่คือ DONNARUMMA ตัวแลกเปลี่ยน โอ วี อาร์ เม็ดแดงหนึ่งร้อยสิบหกแล้วตอนนี้ถ้าเกิดเม็ดส้มก็เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับมาดู stat กันคร่าวๆนะตัวนี้ไม่มีอ่าปาบอลนะครับก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะส่วนตัวถ้าผมให้เลือกนะผมชอบอ่าผู้รักษาประตูที่มี skill ปาบอลไกลได้นะครับซึ่งถนัดปามากกว่านะครับแต่ว่าคนที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นอะไรนะครับสามารถไปใช้ได้เลยนะครับ เทนสามสิบเต็มๆนะครับในเม็ดแดงก็ไปที่สองร้อยแปดนะครับการควบคุมตำแหน่งก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วการรับบอลหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด อ่าการตอบสนองหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนี่ก็เกือบสองร้อยก็หมดเลยทุกคนนะสภาพร่างกายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหลือๆอยู่แล้วนะครับผู้รักษาประตูไม่ได้วิ่งไปไหนนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครึ่งมันหลายคนอาจจะรู้แล้วแหละนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันเล่นจริงๆว่าจะเป็นอย่างไรในส่วนของผู้รักษาประตูตัวใหม่อย่าง DONNARUMMA นะครับไปดูกันครับมาครับมาดูกันในเกมสักหน่อยฮะอันนี้ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับผมจะเล่นเป็นฝ่ายบุกไปแล้วกันนะครับไปยิงประตูฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็เป็นเพื่อนผมเล่นให้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นให้ อ่าเหมือนเล่นกันจริงๆให้มากที่สุดนะเพื่อจะได้ test นะครับและทดลองจะได้อ่าได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ทดสอบหรือว่าได้ test ระบบประตูนะครับอันนี้ฝั่งตรงข้ามเพื่อนก็พยายามที่จะกำลังจะ full team ลิเวอร์พูลเอ้ย full team แมนซิตี้นะครับส่วนผมก็ full ลิเวอร์พูลนะครับก็เอามาเจอกันในแมตช์นี้นะครับเดี๋ยวได้ลองกันนะครับ อ่ะมาดูกันเกมแรกครับ ฝั่ง เขาเป็นฝั่งบุกก่อนนะครับ ก็ถือว่า ได้ลองกันครั้งแรกด้วยนะครับ ทำการแลกเปลี่ยนมานะครับเพราะว่าตัว DONNARUMMA ตัวนี้มันมันไม่มีอ่ามันไม่มีขายนะครับต้องแลกเปลี่ยนเอาก็ต้องหาอะไรไปแลกเปลี่ยนกันเอานะฮะ โอ้โหแล้วก็เพิ่งได้โรดี้มาด้วยนะฝั่งตรงข้าม อ่ะมาดูครับกาเฟนแบ็กครับมาที่อิดิเก้ครับ อ่ะขอลองหน่อยครับลูกนี้นอกกรอบปันไงเท้าขวาโอ้โหโอ้โหได้เซฟฮะลูกนี้ พอได้เซฟฮะ DONNARUMMA มาดูลูกเปิดมุมหน่อยฮะเปิดยาวมาแล้วโดนตัดฮะ จะพยายามให้ได้ลูกที่สามารถจะ test ประตูให้ได้มากที่สุดนะครับ เชอร์กีก็เก่งนะครับ ได้ครับฟันได้ก็พอเล่นได้นะครับตัวนี้ อ่ายังไม่ถึงกับแย่ แต่ถ้าตัวใหม่มาก็น่าสนใจครับ ไปไม่ถึงตัวกัปตันนะครับ ก็คงอีกนานเลยนะครับเพราะว่าตัวกัปตันก็ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควร เสียฟาวครับ ฟิมปงฮะ
Frimpong.
ฟิมปงตัวนี้ก็ยังพอเล่นได้อยู่ครับ
Gravenberg.
ตัวร้อยสิบก็ยังพอเล่นได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับใครที่ใช้อยู่ก็
Ginola.
บอกเลยว่ามันยังเก่งอยู่แต่ถ้าเกิดมีอ่าใครยังไม่ได้เปลี่ยนจะเริ่มใหม่ผมก็แนะนำให้เอา วี อาร์ โอ้โหโรดี้ครับจังหวะนี้
Se viene, se viene.
นี่ครับ ดูเด็กก็ยังเซฟอยู่นะครับยังไม่ถึงต้องเอาอลิซอนมานะครับแต่ผมก็อยากฟูจริงๆผมก็อยากฟูให้เป็นอ่าเป็นตัวปัจจุบันมากกว่านะครับ
Ekitike.
เพราะว่าอยากเล่นตัวปัจจุบันนะ แต่มันก็ยังมาไม่ครบครับมันยังขาดอยู่เสียดายดีอาร์ตนะครับที่ย้ายไปเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ นี่ครับ
Chiesa.
กักโปครับจ่ายเข้าใน ต่อบอลไปที่แม็กเลเตอร์เอาขอดูหน่อยครับแม็กเลเตอร์ปั่นลูกนี้ติดเซฟอีกฮะ
Está en esto, ha dejado el
ติดเซฟ DONNARUMMA ครับถือว่าโดยรวมนี่ถ้าตั้งใจยิงจริงๆนี่ก็
mensaje para vencer.
มองว่าน่าใช้อยู่นะ
Un despeje que no fue nada bueno.
อือ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะในกรอบก็นอกกรอบ
Peligro.
ปั่นเน้นๆก็หลายตัวก็ค่อนข้างที่จะ ยากนะโดยรวมผมมองว่ายากนะ
Silva.
จริงๆดอนเนี่ยผมมั่นใจอยู่แล้วนะครับมั่นใจอยู่แล้วว่า มันเป็นผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างที่จะดีมาตั้งแต่หลายๆแพทแล้วแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า ภาคไหนแพทไหนมันก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วอ่ะมาดูต่อกันที่ครึ่งหลังฮะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประตู
Metemos en el empatado.
นะครับ ก็ต้องโอ้โหฟิมปงฮะ นอนรับบอลเลยฮะ
Federico Chiesa.
นี่ครับเคียซ่าก็ยังเป็น เม็ด
Ahí se viene y la va a tener.
เม็ดอะไรเม็ดม่วงหรือเม็ดฟ้ายังไม่ได้อัพเม็ดโอ้โหปั่น หมุนลูกนี้หมุนไม่รอด
Se ha logrado neutralizar este ataque.
เอาแล้วฟันได้ได้ไหมอพอได้เบียดอยู่ฮะฟิมปงได้บอลกลับมาคืนส่งที่เคียซ่าเข้าในไปเวียดครับโอ้โหจ่ายมาอย่างนี้เอาแล้วครับเคียซ่าขอโอ้โหเผาขนลูกนี้โอ้โหเกือบไม่ได้นะ
Federico Chiesa.
เอาจริงก็เซฟนะครับลูกของเคียซ่าจังหวะนี้ ดูจังหวะนี่ฮะ รู้สึกว่าโดน มือผู้รักษาประตูอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่านี่ฮะ แต่เซฟไม่อยู่ฮะ มันเป็นลูกประชันชิดเหลือเกิน แต่ด้วยความว่าไหวพริบนี่ก็ เรียกว่าเซฟสามลูกติดนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะทุกคนนะ เอาแล้วครับและยังอยู่มา หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหโยนมาลูกนี้ อือฟานได แล้วเคอร์เคสครับมาที่แม็กเลเตอร์ จากโปครับจ่ายมาที่เอดิเก้
Liverpool regala la pelota.
เอดิเก้นี่ก็เสียดายเท้าเหมือนกันนะที่เป็นหน้าสามนะครับแต่เราลองดูโอ้โหลูกนี้โดนไหม อืออีกห้ามคานไหมฮะ <laughs> เอ่อผมมองว่าในวันถัดไปของพรุ่งนี้ก็คือวันพรุ่งนี้แหละนะครับ เป็นตัวที่ จะเข้ามาก็คือจะเป็นอีซักนะครับเพราะอีซักนี่ปกติแล้วเป็นตัวเท้าห้าอยู่แล้วนะครับมานี้ก็คงจะเป็นห้าห้าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเท้าไม่ห้าก็ลำบากใจนิดนึงครับเพราะว่ามาทีไรก็สี่ดาวทุกทีนะครับสี่ดาวพลังงานสี่ดาว skill นะครับแต่ถ้าเกิดมาสักสี่ดาวครึ่งพลังงานก็ได้เสียวเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรครับก็ยืนคู่หน้ากับอ่าอีติเก้ไปได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องมีซาร่านะครับ อีกตัวหนึ่งเข้ามาอัปเดตแทนตัว ร้อยเจ็ด ที่ผมใช้อยู่นะครับ เพื่อจะได้อ่าเป็นหน้าคู่นะครับ น่าจะเล่นได้สนุกนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เป็นหน้าเดี่ยวแล้วก็เอาเอกิติเก้ไปยืนอ่า ปีกซ้ายนะครับ แทนในส่วนของกัปโป
Público para empatar, aún les queda tiempo.
เอาให้กัปโปลงมาเป็นตัวสำรองครับ โอ้โห ยังบุกยากอยู่ฮะ
No siempre ayuda a empatar los partidos, pero
นี่ก็แมนซิตี้ full ฝั่งตรงข้ามของเพื่อนผมนี่ก็ ยัง full ไม่จบนะครับ ยังยังเก็บไล่ตัวไปอยู่นะครับ
Cherki.
อันนี้ก็เริ่มเอาแล้วครับ แล้วก็หมดเวลาครับ
Da lo mismo ganar por uno.
แม่ต้องบอกว่าในการที่ทดสอบเล่นแล้วนะครับ ผมมองว่ามัน
Y el esfuerzo
ใช้ได้เลยนะครับ มันใช้ได้เลยในผู้รักษาประตูตัวนี้นะครับเอาไปดูอีกสักเกมก็ได้นะ ไปดูอีกสักเกมกันนะฮะ มาดูในส่วนของเกมที่สองกันฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ในส่วนของเกมนี้ จริงๆก็
Me encanta.
ในส่วนของเกมแรกไปก็ได้เห็นนะครับว่าการเซฟการอะไรก็ดีอ่ะทุกคน โดยเฉพาะแบบเพื่อนผมที่แบบตอนแรกก็ก็ไม่อยาก full นะ ไม่อยาก full แมนซิตี้พอรู้แต่เออว่าดอนมา ย้ายมาแมนซิตี้แล้วก็ ย้ายมาเป็นร่างนี้ใน patch นี้เลยก็นี่แหละครับ อย่างที่เห็น ตอนนี้ก็เริ่มทำทีม full แมนซิตี้แบบเต็มๆแล้วนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบเล่นอ่าตัว ลูกนี้ ในแบบ full team นะครับ ก็คอมเมนต์ได้นะครับว่า full team อะไรกันอยู่นะครับ ของผมนี่ก็เป็นลิเวอร์พูลครบทุกตัวแล้วนะครับ แต่ว่าจะให้สมบูรณ์กว่านี้ ผมก็มองว่าน่าจะให้อ่าเป็น อ่าตัวปัจจุบันให้ครบทุกตัวนะครับ แต่ก็ยังมาไม่ครบนะครับ ยังรอนะครับ ล่าสุดก็มีตัวไปแล้วแล้วมงเต็มนี่โอ้โหแล้วเป็นมงของกักโปครับ ลูกมงก็หมดโอกาสเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องยอมนะลูกมันใกล้และเผาขนแบบนี้นะ ประตูตัวไหนก็เหมือนกันหมดนะครับ โอ้โห ดูฮะ กักโปก็น่าจะเป็นตัวที่ โอ วี อาร์ ต่ำที่สุดแล้วนะครับ
Los centros que pone para la cabeza de los compañeros.
ในทีมก็น่าจะต่ำที่สุดแล้ว
Es el cabezazo que mete para que toda la gente se alegre de este
โอ้โหดูฮะ เริ่มบุกมาแล้ว ก็ต้องบอกกันว่าเล่นเต็มที่นะครับ เล่นเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ อ่า ได้อยู่ มาสิครับ โอ้โห ฟานไดหลุดนะ หลุดนะ เจอโยกบ่อยๆหลุดนะ ฟานได โยกบ่อยๆ ถ้าเราบังคับไม่ดีหลุดนะ ดิเก้ครับ เหมือนจะมีลุ้นนะ ลูกนี้ ดิเก้ใจขึ้น แล้วเกซ่า ลูกนี้ขอ โอ้ย จะกดผิดไปกดหมุน
Le tengo que caer bien a Fernández.
กดผิดไปกดหมุน เอาไหม มา แท็กเกินไป เฟนแบกมาที่ใครวะเคียซ่า โอ้โหเป็นออกข้างครับเราได้ทุ่มฮะ ยาวไปกาเฟนแบกครับจ่ายไปที่เวียสครับเวียสไปที่เอดิเก้แล้วสับหนึ่งทีโอ้โหโดนชนนะไม่ฟาวด้วย เป็นจังหวะที่เข้าแท็กนะครับโอ้โหแล้วฮาแลนด์ยังไง ดึงไม่อยู่โอ้แล้วเปลี่ยนตัวยังไงเนี่ยฮาแลนด์โอ้เรียบร้อยลูกนี้ โดนนะ โอ้ต้องยอมรับจริงๆครับว่า ดูจังหวะที่ไม่ไม่ทันจริงๆครับ เป็นนักเตะที่ร่างใหญ่มีกำลังมี ลูกดื้อ โอ้โหหลายๆอย่างรวมอยู่ในตัวนี้ไม่ว่าจะ เท้าถนัดหรือเท้าไม่ถนัดต้องบอกว่า หวังผลได้หมดนะ เอาแล้วแล้วหมดครึ่งแรกครับ ผมก็ยังใช้ชุดเดิมนะครับยังใช้ตัวเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนตัวอื่นเข้ามานะครับจะใช้ให้จบนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เทสดอนเลยครับยังไม่ถึง
Que sigue igualado.
ทันไหมฟิมปงได้ทันนะ
Mantiene la pelota y se acerca.
ยังได้อยู่นะ อืมดู โอ้โหหมุนดีครับอย่า ตอนนี้ต้องรับอย่างเดียวแล้วตอนนี้ อันตรายมาก ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเป็นตัวแบบพลังงานเยอะซะส่วนใหญ่นะครับ เคซ่าครับเอติเก้ เอเกติเก้แต่ไปที่เคซ่าแล้วไหลยาวไปที่เวียดออกด้านข้างแล้วเอติเก้อีกครั้งหนึ่ง ไปครับแล้วจ่ายเข้าในกาเฟนแบกทะลุลูกนี้แล้วตามน้ำโอ้โหเราเป็นลูกตามน้ำแต่ว่าก็เซฟนะฮะ โอ้โหไหวพริบดีจัด ไหวพริบดีจัดฮะ สำหรับ DONNARUMMA นี่ไง โอ้โหจะข้ามคานนะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆฮะ หลายคนก็รีวิวดอนก็รีวิวให้คนอื่นยิงใช่ไหม
Muy lejos del arco.
มันกำหนดไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรอไปยิงเองครับเราจะได้รู้ว่ามันเซฟหรือเปล่าเพราะว่า skill การยิงของเราก็ อย่างน้อยก็ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โห skill มาไงวะ โอ้โหโอ้โห ช่ำจัด ออกข้างไปครับ โอ้โหพลังงานก็ยังพอได้สู้อยู่นะสำหรับฟูลลิเวอร์พูลนะครับ นี่ก็เรียกเป็นการ์ดใหม่ที่สุดนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นการ์ดใหม่ที่ เบลเบลใจเย็นก่อนติดครับ เป็นนักเตะที่เป็นการ์ดใหม่นะครับแต่ว่าก็เป็นปีเก่าๆก็มีนะครับเป็นฮีโร่ ซาร่าไม่ได้ลงเลยนะครับตั้งแต่เคียซ่ามาซาร่าก็ไม่ได้ลงเลยโมงลูกนี้ ไม่รอดฮะ ไป ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย มาครับ เจอบุกลูกนี้ยังไงเอ้ยโอ้โหเบลฮะ โอ้แล้วโดนนะ รอบนี้โดนหนักอะดูเหมือนจะเอาจริงแล้ว <laughs> ดูเหมือนจะเอาจริงอะ อ่ะก็ถือว่าพอได้เล่นให้ ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับอ่ะ ใครที่ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ ตามคำขอนะครับ หลายคนที่ ขอมานะครับ จริงๆจะรีวิวตัวเก่านะครับ ตัวร้อยเก้าแต่ว่าอ่าก็ต้องยอมรับนะว่าตัวใหม่มันแลกได้ก็เลยจัดตัวนี้มาแล้วกันนะครับ อ่ะก็ต้อง ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการ test นะครับ ในส่วนของ DONNARUMMA นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้เป็นเม็ดแดง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ไว้น่าจะต้องอัพเป็นเม็ดส้ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด น่าจะเก่งและเฟี้ยวกว่านี้แน่ๆนะครับ ใครที่แลกเปลี่ยนผมมองว่าตัวนี้คุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับ ใครจะว่าเอ้ยร้อยตัวไปร้อยเก้าก็ได้ไปอ่าไปตัวของบัลลงดอร์ก็ได้อะไรเงี้ยก็ เอาแล้วแต่คนชอบ แต่ต้องบอกไว้เลยว่า limited อะยังไงก็ดีนะครับ limited ยังไงก็ดี แล้วเป็นตัวที่หาซื้อไม่ได้นะครับ อาจจะต้อง อิจฉาคนที่มีกันซะหน่อยนะ หลังจากจบกิจไปก็เอาละครับ ประมาณนี้ แต่ด้วยความเล่นอ่าเก่งไหมเซฟไหมผมมองว่าเซฟ เพราะว่าผมยิงด้วยตัวเองผมรู้นะครับว่ายิงไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเข้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วประตูจะเซฟได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วซึ่ง DONNARUMMA ทำได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะแลกผมแนะนำเลยนะครับ แลกไปเลยคุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีอะไรดีๆเด็ดๆจะมาถ่ายทุกคนได้รับชมกันนะครับ ใครที่ชอบแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ก่อนหรือว่าชอบแบบไหนชอบนักเตะอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ